สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับ แอดมินนะคะขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาในแนวทางรัฐบาลลาวพัฒนาเม็ดเดียวนะคะสำหรับสายวิ่งก็จะมี9มี2มี3มี7มี4แล้วก็มี6นะคะส่วนชุดเด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่7นะคะ แล้วก็7มาบวกลบคูณหารกันนะคะพี่น้องจ๋าก็จะมี70บวกนะคะ71บวก72บวก73บวก74บวกนะคะ75บวก76นะคะ77 78 79นะคะ บวกลบคูณหารกันนะคะก็จะได้เท่ากับ 73นะคะ73 74นะคะ76 70นะคะอีกคู่หนึ่งก็จะเป็น79นะคะสำหรับท่านใดอยากเรียนคณิตศาสตร์นะคะ SO นะคะ DASA นะคะ8805นะคะ99นะคะดอเด็กเนาะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า